มาดูวิธีล้างแคชใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ที่เราใช้งานอยู่ถ้าอืดถ้าช้านะคะ แนะนำให้ล้างแคชค่ะ วิธีล้างแคชนะคะ ข้อมูลไม่หายนะคะ ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิม ของใครช้าหรืออืดอยู่มาดูวิธีล้างกันค่ะ ไลน์ ที่เราใช้งานอยู่ถ้ารู้สึกว่าช้าค้างอืดนะคะ ให้แตะเข้าไปที่แอปของ ไลน์ ไปที่ตั้งค่าฟันเฟืองมุมขวาด้านบน หลังจากนั้นให้เราเลื่อนไปที่หัวข้อแชทค่ะ แตะเข้าไปที่แชทได้เลย เลื่อนไปที่หัวข้อด้านล่าง ลบข้อมูล แตะเข้าไปปุ๊บไม่ใช่เราลบข้อมูลเลยนะคะ เราแตะเข้าไปตรงหัวข้อลบข้อมูลนะคะ แตะเข้าไปแบบนี้ ก็จะมีหัวข้อแยกออกมาตามนี้เลยนะคะ ประวัติแชทต่างๆที่เราใช้งานนะคะ ตรงนี้ให้ลบออกค่ะ แคชในการใช้งานนะคะ ถ้าไลน์เราช้าตรงนี้จะสะสมเยอะ ให้ทำการล้างแคชออก ถ้าต้องการอยากให้ไลน์ไวขึ้นนะคะ กดลบค่ะ เห็นหัวข้อนี้ไหมคะ ข้อมูลแคชนะคะ ไปที่ลบค่ะ แตะลบได้เลย กดลบค่ะ ลบแบบนี้ข้อมูลเราไม่ได้หายไปไหนนะคะ เราลบแค่ประวัติแคชเท่านั้นค่ะ ข้อมูลในไลน์รูปภาพที่เราแชทกันยังอยู่เหมือนเดิม แล้วอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ไลน์เราไวขึ้นก็คือประวัติแชทต่างๆด้านล่าง ให้เราเลื่อนลงไปตรงนี้ ลบข้อมูลนะคะ แยกตามแชท แชทไหนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเข้าไปลบออกได้ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เนื่องจากว่าตรงนี้ยังโหลดไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ แต่วิธีแก้เบื้องต้นก็คือต้องลบตรงนี้นะคะ ลบแคชให้เป็นศูนย์ หลังจากนั้นปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ไลน์ก็จะไวขึ้นค่ะ ไลน์ใครช้าหรืออืดอยู่เข้าไปแก้ไขได้เลยนะคะ วิธีล้างแคชแบบนี้นะคะทำได้ทั้ง ไอโฟน นะคะ แล้วก็เครื่อง Android ประวัติแคชต่างๆนะคะ จะหายเป็นศูนย์หมดเลย ข้อมูลเรายังอยู่ครบเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ